ทั้งบัญชีเบอร์เลยมันบอก
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่าย
อืม
เอาบัญชีมา
กกอกค่ะ วันนี้เราจะมาเปิด
เดี๋ยว
เปิดตลาดค่ะ
เดี๋ยว
บัญชี
แนะนำเจ๊
เออประกาศ
เจ๊ส้มโอนะคะ
เอาเอาเอาสมุดบัญชีมาเลยบอก
นี่
อืมบัญชีบัญชี
วันนี้น้าแต่มาแนะนำเพราะว่าเจ๊ส้มโอไม่รู้จักปักหมุดเลย
บัญชีที่แต่
ก็เลยให้น้าแต่มาแนะนำเพราะว่าน้าต่ายก็ ไม่เป็นค่ะ ลืมหมดแล้วค่ะ ส่งพระอาจารย์หมดแล้ว <laughs> ส่งคู่เบิดแล้วเด้ออันเลี่ยนมาช่วงนึงน่ะส่งคู่เบิดแล้วมื้อนี้ก็เลยให้น้าแต่มา มาหัดไห้ก่อน อันนี้ก็
ได้ จะได้สมุดอยู่บ่
ล่องซวย ล่องซอยเหลือเสือซอยเหลือเบิงกอนเด้อพี่น้อง อัน
ปากกามีละมีละ
เพอเผลออันบางที่เขาลำด้วยแล้วเขาอาจสิ อันเสร็จนาฆ่าโคถึกน่ะนะ
สมุดบัญชีก็ไม่ได้ให้กันได้อันอันอัน
มามามาที่ที่อันส่งกับเขา
เสร็จศึกฆ่าขุนพลน่ะนะ อันนี้ก็เลยลองเบิ่งอีกจักเทื่อก่อนนะ สิค่ะเขาสิฆ่าให้ตายบ่นะก็เลยลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อนพี่น้อง
กูเป็นคนง่วนลืมตี
ฮะ
กูบ่เอาสู่เด้
ที่เดินบัญชีบัญชี
อันว่าว่าจังซี่นั่นยังบ่ทันขายเมื่อก่อนก็ได้เด้
กูบ่สนได้กูเป็นคนง่วนลืมตีน มักแต่ก็
ขายอยู่
บอกม้วนม้วนเด้เอื้อยเจ้าเอื้อยฮะ
จะจะได้จะได้เฟซจะได้ จะได้เฟซเฟซบุ๊กไปอยู่บ่
ฮะ
จะได้เฟซบุ๊กไปอยู่บ่
มีเฟซกันไหม
กัน เฟซกับยุคเครื่องนั้นกับไม่ค่อยที่
อ๋ออันนี้จะเอา
อันนี้นี่
ไปเลยไหนนี่ไปเลย
ไล่
นี่อันนี้เขาจะให้น้าแต่มาแนะนำนะคะ
เอาส่งไล่โอ้ยไล่อีนี่อยู่นี่นี่นี่บัญชีนะ
ต้อง
ให้เขาแนะนำ
ต้องส่งให้อีตาย
นี่นะคะเขาจะมาขายกางเกง
แสดงว่ากัน
จะมาส่งเพลอค่อยเจ้าก็ add ไลน์บ่าวแต่ไปเลยแล้ว
มาแต่สะ
เออ add ไลน์แล้วก็
กันมีแชทก็ยืมเงินมึง
แนะนำเลย
ไลน์เอาเฟซไปเขาจะจะ
กันมีแชทยืมเงินเท่านั้น
จะจะจะได้เฟซอยู่บ่
ไม่
มีก็ไม่ได้ดิ้นเฟซมันเครื่องนั้นมันจะตายน่ะนะ
อืม add ไลน์ไว้
ไล่ไล่กันครับตัวนี้เป็นเดียว
เอาเฉพาะที่ว่าไปส่งบัญชีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง
นี่
เราถึง
นี่ โอ้โห
เดี๋ยวจะทำมันนั่นให้ การทำออนไลน์ก็คือต้องมีบัญชี
อีตายฟังไว้ดู
บัญชีแล้วก็ไลน์เดี๋ยวจะทำให้
อ๋อ
เวลาลูกค้าถามว่าขอไปเรียกบัญชีด้วยค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ส่งเป็นเป็นโปสเตอร์ไปเลยเป็นสติก
ตาย
อ๋อ
เกอร์ให้จะทำสติกเกอร์ให้
อ๋อ
ไม่ไม่กูจะเอาอีตายเป็นแอดมิน
ไม่
<laughs> มันไม่ยากมันไม่ยาก
ไม่ ไม่ได้
กันก็ไอ้ไม่เป็นแล้วนั้นน่ะ
อ่ามันไม่ยากไม่ยากวิธีวิธี
เออไม่ได้อยากเป็นแอดมินให้ใครเลย
อ่า
เออ เสือกเท่านี้พอค่ะ
เดี๋ยวมันจะขายได้สักห้าอันสิบอันแต่ละวันเนี่ยมันจะเก่งเอง
อ๋อ
มันจะเก่งเองแล้วมันมีเงินพอมันมีเงินแล้วมันจะเสียงดังกว่านี้อีกเออแต่มันมีเงินก่อน
อืม ไม่ เดี๋ยวถ้ามันมีเงินเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยววันนี้จะ
รู้
บอกน้าต่ายว่าจะทำอะไรให้เขาบ้างหนึ่งก็คือจะทำสติกเกอร์ให้ สติกเกอร์สติกเกอร์บัญชีให้
อืม
เวลาลูกค้าถามก็ให้ส่งสติกเกอร์ให้เราไม่ต้องพิมพ์
อ๋อ
พอเรียกบัญชีหน่อยก็ขี้คร้านขี้เกียจพิมพ์
ไม่ตอนนั้นน่ะตายมึงอย่าเพิ่งไอ้มึง
เหมือน เหมือนน้าต่ายไง
อ่า
แต่ก่อนน่ะน้าต่ายขายของน่ะ ถ้าขอเลขบัญชีน่ะ
ต้องพิมพ์
รีบ
อ่ารีบไปพิมพ์
บัญ รีบไปพิมพ์แล้วบัญ
รีบไปถ่ายไปถ่ายให้มันจะยุ่งยาก
บัญชีอยู่ในกระเป๋า
เออกันกันนั่นละ
บัญชีจะขาดหมดแล้ว
อ่ามันจะยุ่งยากอันนี้จะทำให้หนึ่ง
อืม
อ๋อ
แล้วก็อันที่สองอันที่สองก็คือว่า จะจะจะโชว์ไลน์
อืม
ไลน์ไอ ไอ ดี ไลน์อ่ะ
ไอ ดี ไลน์ของเรา
ไอ ดี ไลน์ของ Facebook ให้
เขาเรียกว่า ถ้าตอนเราขึ้น
ไลน์ไอ ดี
ไม่ไม่
ก็มีไลน์ ไอ ดี แล้วก็มีเบอร์โทรมีไลน์
นะแต่ถ้า
ไอ ดี ก็มีเบอร์โทรทำให้อยู่ในนั้นอ่ะ
เราปักหมุดเวลาเราขึ้นไลฟ์สดแล้วเราปักหมุดอ๋ออันนั้นต่างหาก
อันนั้นต่างหาก อันนั้นต่างหากอันนั้นอันนั้นจะสอนอีกต่างหาก
อ๋อ
อ่าอันนั้นจะสอนจะสอนอีกต่างหากจะทำให้ตรงนี้แล้วก็ วันนี้ยังไม่รู้ว่าเจ๊ส้มแกจะไลฟ์สดเวลาเท่าไหร่
งั้น
ถ้าไลฟ์สดกลางคืน
ไม่กลางคืน
แนะนำเนาะ
อ่า ถ้าเป็นกลางคืนหรือกลางวันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าเวลาไหนมันถึงจะ
ให้นาแตแนะนำ
อืมอืม
เหมาะในการไลฟ์สดแต่ถ้าไลฟ์สดกลางคืนก็
มันชนหลายช่อง
มันจะชนคนอื่นไหมมันจะชนคนอื่นถ้าชนคนอื่น
ใช่ใช่ ชนชน
อืม
ทำไมทำไมต้องทำไมต้องกลัวได้ชนคนอื่น เพราะว่าเจส้มเป็นช่องเล็ก
อ่า คือเป็นอย่างนี้เวลาไลฟ์สดสมมติว่าคอยคอยไลฟ์สดสามทุ่มป่ะสามทุ่ม เอฟ ซี ของเราเนี่ยมันมีไม่เยอะ
แมนแมน
มันก็จะเป็นไปดูไปดูสามทุ่ม
อืม
ช่วงเวลาสามทุ่ม
อืม
มันจะขึ้นตรงนั้นแล้วก็
นี่แหละเป็นเหตุผลคือหาเวลาให้แน่ชัด
อ่าเหตุผลก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่าอิจฉาริษยาแต่ว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่มีลูกค้ามาดู
ใช่เขา
แล้วก็แล้วก็แบ่งเวลาให้อย่าไปชนกันอืมนั่นแหละทีนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยจะคุยว่าจะไลฟ์สดกี่โมงต้องไลฟ์ทุกวันขายไม่ได้ก็ไลฟ์สักสามสิบนาทีสักชั่วโมงหนึ่งก็ให้ได้ให้ได้ไลฟ์ไลฟ์เพื่อให้บอกเขาว่าเวลาเวลา
ใช่ เพื่อให้เป็นเวลา
อืม
ของเราเนี่ยเอ่อเจ้าไลฟ์สดขายของไม่ได้นี่เด้อเหมือนน้าแต่ก็เหมือนกันไลฟ์สดตอนเช้าประมาณหกโมงเจ็ดโมงตอนเย็นก็สามทุ่มคนจะดูไม่ดูหรืออะไรยังไงเขาจะรู้ว่าเวลาของเรา
สามทุ่มคืนนะไลฟ์สดของนาแตจะเด้ง
ใช่
อยู่ประมาณนี้
แต่ถ้าเราไปไลฟ์ไปไลฟ์เปลี่ยนเวลาแรกเริ่มเริ่มทีเขาจะดูอยู่แต่ว่าหลังๆมาเขาจะรู้ว่าไลฟ์เลอะเทอะแล้ว
อืมไม่รู้เวลาไหน
เปลี่ยนเวลาไม่รู้เวลาไหนเราต้องไลฟ์ให้เป็นเวลาของเจ๊บุญมาก็จะไลฟ์ไลฟ์ให้มันตรงเวลาแต่ว่าต้องคุยกันว่าเจ้าจะไลฟ์เวลาไหนเดี๋ยว
อืม
แถวตอนเที่ยงตอนอะไรดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว ทีนี้ทีนี้จะทำไมต้อง mark เวลาให้เพราะว่าสมมติว่าไลฟ์ตอนเย็นสมมติว่าไลฟ์ประมาณห้าโมงเย็น
อืม
ห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยเจ้าไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยเจ้ารับออเดอร์อีกเด้พอลงไลฟ์เสร็จปั๊บคนก็จะพิมพ์ติ้งติ้งติ้งมาเจ้าต้องมาตอบออเดอร์ออเดอร์ให้เขาส่ง
อืมอืม
ขอหมายเลขที่อยู่เขา
อ๋อ
ขอหมายเลขที่อยู่เขาเจ้าจะมีเวลาอ่าแล้วตื่นตอนเช้ามาเนี่ยเจ้าจะมาไลฟ์อีกได้ไหมเจ้าต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งของอีก
อืม
อืมมันไปส่งของนะของ
ไม่ไม่ไอเขาจะมารับนี่แล้ว
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้
เออเออ
แต่ว่าสำหรับตัวน้าต่ายคิดนะ คิดแนะนำนะ อันนี้แนะนำไม่รู้ว่าเจ๊ส้ม
อืมอืม
ไอ้นี่ด้วยหรือเปล่า อยากจะแนะนำช่วงประมาณนี้แหละสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
อืม
ใครจะไปตกใครหรือเปล่า
แล้ว
ไม่ไม่นะ เพราะว่าช่องสส่วนมากช่องใหญ่ๆเขาจะเริ่ม
อืม
ทุ่มหนึ่งหกสิบหกนาฬิกาแบบนี้หกโมงเย็นทุ่มหนึ่งไปเรื่อยๆจะเป็น
เนาะเราก็ไลฟ์แค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็พอเนาะ
ใช่
เผื่อ
สี่โมงเย็นห้าโมง
เออ
สมมติว่า
เย็นแล้วก็ไลฟ์เสร็จแล้ว เราก็มารับออเดอร์
รับออเดอร์
รับออเดอร์
มันต้องมีเวลารับออเดอร์
ก็จะไม่ไม่ดึกเท่าไหร่ แล้วก็ตอนเช้าเราก็แพ็คแล้วก็รอเขามารับ
แมนแมนแมน
มันจะมันจะเข้ากันกับเวลาถ้าเราไลฟ์ตอนเที่ยง ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราเราไลฟ์ตอนเที่ยงเนี่ย เราก็จะมารับออเดอร์เอาออเดอร์เสร็จแล้ว มันจะเป็นพรุ่งนี้เราถึงได้ส่งไง แต่ว่าถ้าเรารับตอนเย็นเนี่ย เราก็รับออเดอร์เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ส่งส่งเหมือนกันแต่มันเป็นรอบเช้า มันเป็นรอบเช้ามันจะเร็วกว่า
แต่ว่า ถ้าเรื่องแบบนี้นะไอ้ต่ายสอนก็ได้แต่แต่ให้ต่ายไปฟังกับแต่ไว้นะเพราะว่าฉันน่ะ
ฮะ
แล้วแล้วแล้วเธอค่อยปักหมุดแล้วเธอค่อยทิ้งฉัน
ฟังกับไอเตไว้นะวาซาน
เออเดี๋ยวฉันรวยฉันไปเองของฉันเองนั่นแหละ
อันเสือกซ้ำนี่กับพ่อละละ
ไม่เกี่ยวไม่ ไม่เกี่ยวกับรวยคือคือทำให้เข้าใจให้ให้เข้าใจเข้าใจว่าขายของยังไง
เออให้ไอ้ต่ายมัน
แล้วก็
อืม
ขายของขายของก็ต้องมีกระดาษกระดาษ เอ สี่ ไว้ต้องมีปากกาปากกาเมจิกก็ได้ให้เขียนว่าสมมติว่าเสื้อตัวเนี้ยกางเกงตัวนี้
เออเออเออ
นี่กางเกงตัวนี้เนี่ยกางเกงตัวนี้ไซส์เท่าไหร่อะไรยังไงไปซื้อหรือไปซื้อมามัน free size หรืออะไรอย่างเงี้ย
free size แบบเนี้ย
อืม
ถ้าเราจะขายผ้าต้องมีตลับเมตรอันนั้นน่ะไอ้นั่นเป็นผ้าน่ะวัดวัดขนาดให้รอบเอวเท่าไหร่หรือว่า
อืม
อืม
ชุดเนี้ยสูงเท่าไหร่อะไรยังไง
แต่ว่า
แล้วก็สำคัญก็ต้องมีต้องมีรหัสให้ เจ้าต้องมีรหัส A รหัส B บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยอ่ะเบอร์นี้เจ้าเจ้าเขียนเขียนเก็บไว้เลยเขียนแล้วก็ไปหากิฟต์นี่ผ่านอ่ะอันนี้อันนี้เบอร์หนึ่งใครใครจะ F อ่าใครจะ F
ก็ต้องเว้นไว้สักพักนะเจ๊อย่าคือลิงหลอกเจ้านะ
เออ
วันนั้นอ่ะ เมื่อวานนี้ตนขึ้นตนลงค่อยเห็นอยู่
อืม คือเวลาขายเสื้อผ้า
เขาจะได้รู้ว่า ฉันอยากได้เบอร์นี้
เจ้าต้อง
เบอร์นี้ เบอร์นี้
เจ้าต้องเจ้าต้องโชว์เนื้อผ้าไม่ได้โชว์ความกระโหลกกะลาโมเมนต์กระโดดโดดเต้นไม่เอาแต่ว่าโชว์แบบนี้อ่ะคือข่อยขายของเนี่ยชุดเจ้าไทยอยู่นี่นะครับนี่เป็นกางเกงสีนี่ครับสีเทาเนี่ยประมาณนี้นะครับไซส์นี้เป็นของผู้ชายหรือของผู้หญิงค่อยๆเบ้าแล้วก็บอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์อ่านี่นะครับเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เออเออเออ เออเออ เออเออ
เอฟ หนึ่ง เอฟสอง
อืม
ใครสนใจก็ F ได้เขาก็จะพิมพ์พิมพ์อยู่ในไลฟ์สดเท่าต้องดูจอว่าอ๋อครับรับค่า เอฟ หนึ่ง อ่าโอเค เอฟ หนึ่ง ก็วางลงไป
แล้วก็ปักลิงก์ไลน์ไว้
นี่นะจะเป็นสิ อ่า
เดี๋ยวทักไลน์นะคะ
อ่าแล้ว
พอจบอ่า
เขาก็จะปักหมุดเราจะปักหมุดได้สอนปักหมุดให้
เออ แล้วเจ๊เจ๊ต้องมี
สอนให้ไอ้ต่ายดีกว่า
อ่า
โทรศัพท์สองเครื่องนะ ถ้าเจ๊สองน่ะ
มีมีมีอีกเครื่องหนึ่ง
อ่า นั่นแหละ
เพราะว่าบางทีบางคนนะ เขาทักไลน์มา เบอร์หนึ่ง ทักมาสามคนแบบนี้ แต่เราไม่มีโทรศัพท์เครื่องที่รับไลน์เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเราไลฟ์สดอยู่ไง เราไม่รู้
อืม
บางทีถ้าเขาทักมาเนี่ย เราดูว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอามาไลฟ์อีก แล้วก็ไม่ต้องมีคน เอฟ ซ้ำไง
อืมอืมอืม
อันนี้นะ แค่แนะนำเพราะว่าน้าต่ายก็ไม่ค่อยเก่งหรอก
ถ้าเรื่องปักลิงก์ปักอะไรนะให้ปักให้หน่อยนะฉันทำไม่เป็น
อืมเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกให้
แม้นบอกให้ไอ้แต่ให้ให้ไอ้ต่ายดี
อืม
อืมอืมได้มัน
กว่า
ค่ะ
ยังบอกเข้าใจยังหรอกแต่ว่าก็บอกให้ไว้
เพราะว่า
อืม
พูดพูดให้ฟัง
นี่วันนี้นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมาก มาสอนเจ๊ส้ม
สอนมันไม่ยากหรอกแรกๆมันต้องงงๆหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรอะมาแนะนำดีกว่านะแนะนำในบางในบางเรื่องที่เรา
อืมแนะนำแนะนำ
เคยทำนะ แต่บางเรื่องก็ ฝาก เอฟ ซี ที่
ไล่เจ้าเลยก่อน
ทำเป็นแล้วก็ขายเป็นนะคะ
น้องปาล์ม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ช่วยแนะนำอีกทีหนึ่งด้วยนะคะน้าต่ายกับน้าแต่ก็
จะแนะนำ
คร่าวๆได้เท่านี้นะคะ รู้เท่านี้สอนเท่านี้นะคะ
จะสอนให้ แต่ว่าเก่งอยู่หรอกไม่ค่อยเป็น
นี่
แม้นเพราะว่าข่อยบ่ได้พูดข่าวของอัน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิป
เออ
นี้นะ
ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูรอดูตอนเจ๊ส้มขายนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย